คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่ 15 กันยายน 2567 เนาะมื้อนี้คือเก่าพี่น้องมีรัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยชุดพิเศษ ชุดพิเศษ ชุดพิเศษคือหยังวะติชุดพิเศษระหว่างอ.ต้อมกับอ.ไก่แก้วประกบกันบนเป็นบนล่างเป็นล่างทำขึ้นงวดแรกว่าสิไปแนวทางใดมารอติดตามกันสิเข้าเฮาสิเดินเฮาสิหยุดจั่งใดก็ติดตามกันเอาก่อนสิไปเข้าแนวทางเฮาก็มาย้ำเตือนก่อนมื้ออื่นก็ออกแล้วล่ะเอามาลุ้นกันมื้ออื่นสำหรับอ.ต้อมวิ่งบนอย่างเดียว บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว นี่แหละพี่น้อง อันนี้วิ่งบนอย่างเดียวของอ.ไก่แก้วอ.ไก่แก้ว ว่าจะได้ตัวใดรอติดตาม ล่างอย่างเดียวของอ.ไก่แก้วมื้อนี้สิ VS กับอ.ต้อมว่าสิเป็นจั่งใดมารอติดตาม วิ่งล่างของอ.ต้อมอย่างเดียว มารอติดตามว่าสิเป็นแนวใดมาอันนี้งวดที่แล้วดอกนี่6006อันนี้เด่นเดินดีบ่หลุดชุดล็อก ชุดล็อก ปี67หลุด2งวดพี่น้องแสดงว่าเขา14เข้า14งวดหลุด2งวด เข้า14งวดหลุด2งวด ชุดล็อกรัฐบาลไทย เอามาตามกันมาเอาชุดไหนก่อนเอาชุดล่างก่อนไก่พี่น้องเดี๋ยวผมสิประกบกัน6 7กับ1โอ้เลขได้16 17ตัวนี้เอามาสิแม่นบ่ชุดล่างอย่างเดียวรัฐบาลไทยอ.ต้อมได้6เนาะ6เนี่ย6กับ7พุ่น6กับ7 6กับ7อ.ไก่แก้วได้1ตัวเดียว นี่ 16 17 สองคู่แคนแคน ชุดพิเศษที่ 16 9 6 7 สองคู่ขอรอพี่น้องเรียงงามเลย16 17นะแคปหน้าจอไว้ลืมเขียนบนอย่างเดียว ลืมเขียนบนพี่น้องบนบนบนนี่ชุดบนอย่างเดียวพี่น้อง ออต้อมกับอไก่แก้วเอาไปเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอาไปเบิ่งเอาไปแนมเบิ่งแนวทางซื่อๆก่อนแคปหน้าจอเดี๋ยวชุดบนบัดนี้เฮ้ยจริงเว้ยชุดล่างเฮ้ยสมองเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องชุดล่างชุดล่างเอาชุดล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนนะสมองเลอะเลือนก็มาตามเบิ่งชุดบนชุดบนชุดบน อ.ไก่แก้ว บนคือ 3 อ.ต้อมบนคืออิหยัง 8 กับ 9 มีสามคู่ สองคู่คือเก่าพี่น้อง 38 39 16 9 6 7 เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งลงทุนก็ได้ เพราะผมเพิ่งจะลองประกบกันเป็นครั้งแรก ประกบครั้งแรกพี่น้อง มันสิออกมาคือว่าบ่ ทุกอย่างมีการเสี่ยง มีการลงทุนต้องระวัง เอา คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าสิเป็นอิหยัง สิว่ากันจั่งใด มื้ออื่นขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย สุผู้สุคน ถูกหวยรวยเบอร์ รวยยกช่องกันไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ